สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูยาก็มีเพลงวรรณยุกต์แสนสนุกมาชวนเด็กๆร้องไปด้วยกันค่ะ มาเรามาเปิดหนังสือเรียนแบบฝึกอ่านหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเรื่องหัดอ่านเก้า อ่านคำที่มีรูปวรรณยุกต์ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดอ่านไปด้วยกันเลยค่ะ
ไม้เอกไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ไม่ใช่ไม้ธรรมดา แต่มีเสียงดนตรี คอยกำกับคำให้ฟังดูดี ไม้เอกไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา กอ อากาไม่ใช่กาธรรมดาใส่ไม้มาสิ คอยดูการเปลี่ยนเป็นเสียงดนตรีดูดีดีเมื่อมีไม้มา กอ อากา กออากาไม่เอกกา กอ อากาไม่โทกา กอ อากาไม่ตรีกา กอ อากาไม่จัตวา กา กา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  อักษรกลางกับสระอาเอาไม้ไม่ใช้ได้ทั้งสี่ตัว กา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  จาจ๋าจ้าจ๋าจ๋า ดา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  ตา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  บาบาบ้าบาบา ปาปาป้าปาป๋า อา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  อักษรกลางกับสระอาเอาไม้มาใช้ได้ทั้งสี่ตัว
ค่ะเด็กๆคะจากเพลงเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าตัวอักษรเสียงกลางนั้น สามารถใช้วรรณยุกต์ได้ถึง สี่ไม้ด้วยกัน นั่นก็คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ใบงานฝึกอ่านของเรานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านเหมือนในเพลงเลยนะ มาคำแรกค่ะ กอ อากา กอ อากาไม้เอกกา กออากาไม้โทกา กออากาไม้ตีกา กออากาไม้จัตวากา มาต่อกันที่บรรทัดที่สองค่ะเด็กๆ จอจานนะ จออีจี จออีจีไม้เอกจี จออีจีไม้โทจี้ จออีจีไม้ตีจี จออีจีไม้จัตวาจี อ่ะ ต่อไปบรรทัดที่สามค่ะ ปออูปู ปออูปูไม้เอกปู ปออูปูไม้โทปู ปออูปูไม้ตีปู ปออูปูไม้จัตวาปู ต่อไปมากันที่ภาพแรกค่ะ ปออูปูไม้เอกปู มาภาพที่สองค่ะ ยออายาไม้เอกย่า ภาพที่สามค่ะ พออพอไม้เอกพ่อ สุดท้ายค่ะ มอแอแม่ไม้เอกแม่ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ อ่านจบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับแบบฝึกอ่านวรรณยุกต์ในวันนี้เนาะ เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวน และอย่าลืมถ่ายวิดีโอมาส่งครูยานะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ